สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำหนังเกาหลีมานำเสนอนะครับ สำหรับหนังเกาหลีเรื่องนี้มีชื่อว่า The Swordman นักดาบ เป็นหนังในปี สองพันยี่สิบ สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ จางยอก รับบทแทยุน จังมันซิก รับบทซังโฮ โจ แทสลิม รับบทกูลูไต คิม ยุนซู รับบทแทอก และ นายา รับบทวาซัน สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ หนังสร้างจากเหตุการณ์จริงในประวัติศาสตร์ พระเจ้ากวางแฮกำลังหนีออกจากวัง พร้อมด้วยทหารจำนวนหนึ่ง สาเหตุที่หนีเพราะว่าขุนนางก่อกบฏต่อพระองค์ พระองค์จึงหนีไปยังบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งมีองครักษ์นำลูกสาวของพระองค์ติดตัวมาด้วย ขณะที่พระองค์วางแผนจะทำอย่างไรกันต่อ ขุนนางพร้อมด้วยทหารที่ก่อกบฏตามพระเจ้ากวางแฮมาถึงที่พัก แทยุน ซึ่งเป็นองครักษ์หนุ่ม ออกมาประจันหน้ากับเหล่าทหาร นักดาบฝีมืออันดับต้นๆของอาณาจักรชื่อว่าซังโฮ ออกมาต่อสู้กับแทยุน ทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือด เพราะเป็นนักดาบอันดับต้นๆของอาณาจักรด้วยกันทั้งคู่ การต่อสู้ของทั้งสองเป็นที่ตื่นตะลึงของเหล่าทหารที่มองดูอยู่ ทันใดนั้นปลายกระบี่ของแทยุนหัก ทำให้เศษเหล็กเข้าตา พระเจ้ากวางแฮออกมาห้ามทั้งสอง และยอมถูกจับตัวไป ซึ่งพระเจ้ากวางแฮทิ้งท้ายให้แทยุนดูแลลูกสาวเขาด้วย หลังเวลาผ่านไปหลายปี แทยุนมีลูกสาวชื่อ แทอก ทั้งสองพ่อลูกอาศัยอยู่บนบ้านบนภูเขาอย่างสงบสุข แต่แทอกเห็นว่าตาของพ่อเธอใกล้จะบอดเต็มที เธอจึงให้นักบวชมารักษาตาพ่อของเธอ นักบวชรักษาได้แค่อาการขั้นต้นเท่านั้น เขาจึงบอกว่าให้ไปยังบ้านของวาซัน ซึ่งเป็นแม่ค้าในเมือง เพราะวาซันติดหนี้บุญคุณนักบวช เธอต้องช่วยเหลือทั้งคู่แน่ๆ แทยุนและแทอกจึงเดินทางไปยังเมือง เพื่อเข้าพบกับวาซัน เมื่อทั้งคู่พบวาซัน วาซันจึงบอกว่า เธอติดหนี้บุญคุณนักบวช ไม่ใช่เขาทั้งสองซะหน่อย เธอจึงไม่คิดจะช่วยทั้งคู่ ทั้งคู่จึงเดินทางกลับ ทางด้านพระเจ้าองค์ใหม่ได้เรียกประชุมขุนนาง เพราะอาณาจักรต้าชิงต้องการเครื่องบรรณาธิการ เป็นบรรดาลูกๆของขุนนางและลูกของพระองค์ ขุนนางพยายามคัดค้านความคิดนี้ แต่ลูกของพระองค์ยอมไปอาณาจักรต้าชิง พระองค์จึงขอเวลาคิดดูก่อน หลังจากนั้น เสนาบดีอี ซึ่งเป็นขุนนางคนสำคัญ ได้เข้าพบกับกูรูไต พระญาติของจักรพรรดิต้าชิง พร้อมด้วยซังโฮ กูรูไตยืนยันที่จะเอาบรรณาธิการตามที่ต้องการ เพราะเขาต้องการแสดงความเป็นใหญ่ ถ้าไม่ทำตาม เขาจะยกกองทัพต้าชิงมาทำลายอาณาจักรนี้ เมื่อกูรูไตเห็นซังโฮ เขาจึงกล่าวชื่นชมว่า ชื่อเสียงของท่านดังไปไกลมาก นักดาบมือหนึ่งแห่งอาณาจักร เมื่อพูดคุยกันเสร็จ กูรูไตจึงขอให้ปาลองฝีมือกระชับมิตร โดยเขาให้ฮัวซัม นายทหารที่นำติดตัวมา ต่อสู้กับซังโฮ เมื่อถึงเวลาประลอง ซังโฮสามารถต่อสู้กับฮัวซัมได้อย่างง่ายดาย แต่กูรูไตบอกให้ทั้งสองหยุดต่อสู้ พอแค่นี้ หลังจากนั้น กูรูไตพร้อมพวกเดินทางไปยังที่ทำการค้าของวาซัน เพื่อติดต่อขายทาสกับวาซัน แต่เธอปฏิเสธไป ทำให้กูรูไตไม่พอใจ เดินออกไป กูรูไตจึงเรียกตัวซังโฮเข้าพบ เพื่อต้องการให้มาร่วมงานกับเขา แต่ซังโฮปฏิเสธ พร้อมทั้งบอกว่า เขาเกษียณแล้ว ไม่อยากยุ่งเรื่องการเมืองอีก ทางด้านวาซัน เธอได้นั่งคุยกับเสนาบดีอี เขาต้องการให้วาซันแนะนำเด็กสาวให้เขา เพราะต้องการนำไปดูแลหญิงสูงศักดิ์ และเขาจะแต่งตั้งเป็นลูกสาวบุญธรรม วาซันจึงนึกถึงแทโอก และบอกเสนาบดีอีว่า เธอมีคนที่เหมาะสมแล้ว แทยุนและแทโอกเดินทางไปพักโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่ง ซึ่งเจ้าของร้านรู้จักกับทั้งสองคน ในคืนนั้นเอง แทยุนฝันถึงเหตุการณ์ดวลดาบกับซังโฮ ทำให้สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เขาจึงออกไปเดินเล่นข้างนอก และเมื่อแทโอกตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เธอได้พบกับวาซันที่มาตามตัวเธอไปพบกับเสนาบดีอี เมื่อเสนาบดีอีบอกว่าเขาจะให้แทโอกดูแลหญิงสูงศักดิ์คนหนึ่ง และเขาจะรับเธอเป็นลูกบุญธรรม แทโอกดีใจมาก รีบกลับไปบอกเรื่องนี้แก่พ่อของเธอ แต่ระหว่างทาง วาซันพบว่าที่ทำการค้าของเธอถูกใครบางคนบุกเข้ามา และเมื่อเข้าไปดู พบว่าเป็นฮัวซัมและพวก เธอจึงเข้าต่อสู้ด้วย แต่สู้พวกฮัวซัมไม่ได้ แทโอกจึงยิงหนังสติ๊กใส่พวกฮัวซัม พวกฮัวซัมจึงจะเข้ามาทำร้ายแทโอก ทันใดนั้น แทยุนปรากฏตัวขึ้น และขอร้องว่า อย่าทำร้ายลูกเขาเลย เธอไม่รู้เรื่องอะไร ฮัวซัมจึงบอกให้แทยุนก้มหัวคำนับเขา เขาจะให้อภัย เมื่อแทยุนทำตาม ฮัวซัมบอกว่า เขาจะนำตัวเด็กสาวคนนี้ไปอยู่ดี ทันใดนั้น แทยุนจึงใช้ไม้เท้าที่ถืออยู่ ฟาดฟันพวกฮัวซัม การต่อสู้ระหว่างพวกฮัวซัมและแทยุนเป็นไปอย่างง่ายดาย เพราะแทยุนฝีมือเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด และสามารถเอาชนะฮัวซัมได้อย่างง่ายดาย เมื่อแทยุนกลับถึงที่พักพร้อมแทโอก เขาจึงเล่าที่มาของแทโอกให้ฟัง ว่าเธอคือลูกสาวของกษัตริย์องค์กร ที่เขาช่วยชีวิตไว้จากพวกขุนนางที่ก่อกบฏ แต่แทโอกไม่สนใจ ยังยืนยันที่จะไปเป็นลูกสาวบุญธรรมของขุนนาง เพื่อนำสมุนไพรมารักษาตาให้พ่อเธอให้ได้ เช้าวันรุ่งขึ้น แทโอกจึงนั่งเกี้ยว เพื่อไปเป็นลูกสาวของเสนาบดีอี ทางด้านลูกน้องฮัวซัม รายงานเรื่องที่ถูกทำร้ายโดยนักดาบที่ถือไม้เท้า แก่กูรูไต กูรูไตจึงอยากรู้ว่าเขาคือใครกันแน่ หลังจากนั้น กูรูไตไปยังบ้านของเสนาบดีอี เพื่อสั่งสอนว่าอย่าขัดขืนต่ออำนาจต้าชิง เพราะเสนาบดีอี เขียนฎีกาคัดค้านไม่ให้ส่งตัวลูกของขุนนางไป กูรูไตสั่งจับลูกสาวของเสนาบดีอีไป พร้อมจับตัวแทอกไปด้วย ซึ่งฮัวซัมบอกว่าเด็กสาวคนนี้คือลูกสาวของนักดาบฝีมือดี ทางด้านแทยุนที่รู้ว่าแทโอ๊กถูกนำตัวไปให้ขุนนางแล้ว และเมื่อรู้ว่าขุนนางคนดังกล่าวคือเสนาบดีอี เขาจึงรีบไปยังบ้านของเสนาบดีอี แต่เขากลับพบว่าผู้คนในบ้านถูกฆ่าตายไปหมด แทยุนจึงเดินทางไปยังค่ายที่พวกต้าชิงจับทาสไปขังไว้ เขาได้จัดการทหารต้าชิงหมดทั้งค่าย และได้เบาะแสว่าแทโอ๊กถูกนำตัวไปบ้านพักหลังหนึ่ง แทยุนจึงไปยังสถานที่ดังกล่าว พบกับทหารต้าชิงจำนวนมาก รวมถึงฮัวซัมและลูกน้อง แทยุนจึงเข้าไปจัดการทหารเหล่านั้น และฆ่าทหารต้าชิง พร้อมทั้งฮัวซัมได้ทั้งหมด ด้วยความเหนื่อยล้าทำให้แทยุนสลบล้มลงไป และเมื่อเขาฟื้นขึ้นมา พบว่าวาซัมเป็นคนช่วยชีวิตไว้ และปฐมพยาบาลดวงตาเขา แทยุนได้แต่ขอบคุณ และเดินทางไปยังท่าเรือของต้าชิง ที่นั่นเขาได้ประจันหน้ากับซังโฮ นักดาบอันดับหนึ่งของอาณาจักร ทั้งสองจึงประดาบต่อสู้กัน การต่อสู้ของทั้งสองเป็นไปอย่างสูสี แต่ด้วยฝีมือของแทยุนทำให้เขาสามารถเอาชนะได้ เมื่อกูรูไตที่มองดูการต่อสู้จบลง เขาจึงลงไปหาซังโฮและบอกว่า ผู้แพ้ต้องได้รับความตาย เขาจึงฟันไปที่คอซังโฮ หลังจากนั้นเขาจึงบอกให้แทยุนไปเจอกันบนลานประลอง เมื่อไปถึงยังลานประลอง แทยุนจึงเริ่มประดาบกับกูรูไต กูรูไตฝีมือเก่งพอตัว สามารถฟันโดนแทยุนไปได้หลายแผล ขณะที่ต่อสู้กันนั้น ทหารนำตัวแทอกมายืนดูการต่อสู้ข้างเวที เมื่อแทยุนเห็นแทอก เขาจึงฮึดสู้ขึ้นมา สามารถฆ่ากูรูไตได้สำเร็จ เขาจึงเดินไปรับตัวแทอก หลังจากวันนั้น ทั้งคู่จึงใช้ชีวิตพ่อลูกอย่างสงบสุข จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้สำหรับความรู้สึกหลังรับชม หนังสนุกมากครับ ได้รู้เรื่องประวัติศาสตร์ช่วงหนึ่งของเกาหลีอีกด้วย และฉากต่อสู้โคตรมันครับ พระเอกเก่งโคตรๆอย่างโหดครับ ใครชอบหนังแอคชั่นมันๆ แนะนำครับ หนังสนุกมากๆ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ